ดูฝูงนกเข้านอนนะครับ นี่ หัวจุกทั้งนั้นนะครับ ดูมันครับ ดูมันครับ ลูกใบก็มีครับ แก้มแดงก็มีครับ ดูครับ ดูเพลินๆนะครับ ยามเย็นครับ โอ้โห ดูครับ บ้านผมมีแบบนี้เพราะว่าไม่นิยมเลี้ยงครับ เชียงรายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หัวจุกทั้งนั้นครับ เนี่ยครับ โอ้โห บินอย่างกับแมงเม่าครับ นี่ครับ นะครับ เนี่ยครับ ฝูงหัวจุก มีทั้งแก้มแดงและลูกใบนะครับ นอนต่ำมากเลยครับ นี่ ไก่เสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> ไก่ตื่น โอเคครับ